สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้มีอะไรที่บ้านสาวปานนะทุกคน ดู คนมาเยอะเลย นี่นะคะ พี่ชิก็มา พี่นิชาก็มา โอ้ พี่อนุจะไม่มาแล้วเนาะ เป็นบ่าวแล้ว โอ้ย ไปเห็นเพิ่นอยู่อันเตางอย เออ แบบเป็นบ่าวแล้วเนาะว่ะ เออ เพิ่นไปพุ้นบ่ ไปอยู่นำยายบ่
อยากกันอยู่ยุ่นเดียวบ่ได้
เสือตัวเดียวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
อาโน่และเมื่อวุ้นเจ๊
อายละเมอเสีย
ปกติมันเห็นยาก มันเอาหญ้าโม่นะ เห็นช้อนแม่มันไป เออ มันเอาหญ้าให้โม่มันอยู่
แอบส่อง แอบส่อง แอบส่อง
ดีใจแล้ว ดีใจแล้ว
โอ้ เค้กสองก้อนใหญ่เลย
มาโค้ก
โอ้ ได้สุด
หนูกระโดดกระดองแล้วกู เค้กสองก้อนเลยนะ
จากใครคะ นี่
อันนี้จากป้าคิม
อ๋อ จากคุณคิมมี่นะคะ USA หมุนหมุนหน่อยน้อง มินน้อยหมุนหมุนหน่อยค่ะ
เดี๋ยวไปหาไฟแช็กมาให้
พูนเจ้าของวันเกิด พูน พูนดีใจใหญ่เลย
อันนี้ก็ปักใส่ให้พี่พลอย เดี๋ยวจะไปเตรียมรอข้างนอกแล้ว
อ่ะ มินเตรียมเลย มินเตรียมเลย มินน้อยเตรียมเลย
โอ้
พูนเจ้าของวันเกิดมาแล้ว
สงสัยคนที่ไม่ใช่เจ้าของวันเกิดจะเป่าก่อนแล้ว
เออ นั่นแหละ
เพิ่นยิ่งดีใจ
นะคะ คือแล้วลูกมันระทึกเค้กน้อย
เลยเนาะ
ออฟสุกอันนั้นตัวนั้นนะ ยันมันเจาะมันไปชูน อย่าเพิ่ง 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 พี่บอยทำ
เค้กก็น่ารักนะ
เก่งมากเลย มินน้อยทำเป็นด้วย
เออ
แตงไว้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ตามช่องลูก ระหว่างช่องเลยค่ะ
ตรงนี้
เออ
โอเค
เก่งมากเลยลูก ปึ๊บ น่ะ
พอแล้วนะ
พอแล้ว แล้วก็จุดแต่หัววันนี่เลย มืดเร็วเนาะ
จุดเลยบ่
มันเฮา จุดเลยบ่
ใครว่าจะถือ ใครว่าจะถือ เดี๋ยวพี่พานไปนั่งตัก ไปนั่งตักเบ๊ะนะ เริ่มลงมานั่ง
เออ นิซ่าบ่มาถือเออบ่ มองแต่ละคนเพิ่นอันนี้ละนี่มือ
เออ นิซ่าก็พ่อยล่ะ ถือคนละก้อน แอดมินประเดี๋ยวจะถือไม่ไหว เดี๋ยวจะเทก่อน
ล้มเนาะ แอดมิน
แอดมินรอเป่า
มาใส่แม่
แอดมิน มีมันเบอร์แอดมินอะ ท่าเป่านะลูกเนาะ
แล้วก็ถือเค้กมาให้พี่วันใหม่ แล้วก็ไปเป่าด้วยกันนะ
ปาด
โอ้โหสวยเลย
สวยนะเว้ย
สวยแล้วลูก
สวยเลยค่
อันนี้
อันไหน สวยหมดเลยบอกพอแล้วก็ผู้หญิงเนาะ
ะ
เจ้าหญิง
สวยเลย
ไหนลูกไหนลูก
คู่กันคู่กันหน่อย
ไปนั่งคู่เลย
ใครจะยกให้วะบัดทีนี้
พี่พลอย
พี่บอ ปะแล้วใครจะพาร้องเพลง
ไป
มินร้องเป็นไหม ถ้าร้องไม่เป็นเราก็เป็นปะไปนั่งปะ
ไปเลยลูกไป
ไป
เรือเลยพ่อถือเดี๋ยวบนดิ
ไอ ให้พี่นิชามาถืออันหนึ่ง
เดี๋ยว พี่นิชามาถือหน่อยลูก
พี่นิชามาลูกมา
มานิชาถืออันไหนลูก
ถือเค้กเร็วแม่ไม่ได้ดำได้ไม่ได้ดำ
ถือได้ไหม นิชาถืออันไหนลูก
โอ้ยหุ่นเดียวกันเลยพี่พลอยกับนิชา
ถือได้ไหม อ่ะถืออันไหน
โจมเอาลูกโจมเอา
โจมเอา เอาอะไรนิชาถือไหนง่ายอันเริ่มมันถือง่าย
หยิบมาเลย
โอเคตัวนั้นมันแข็ง
มันน้องเนี่ย เป็นน้องได้นี่นะ เออ มาถือมาออกมาไม่พี่มา
ไป
ไป เราไปเซอร์ไพรส์วันใหม่กันเลย
ไปพี่รอร้องเพลง
เพิ่นก็ยิ้มอยู่
ไฟบอก
เอาปิดไฟหน่อยจะได้สวยๆ
แกะกัดปิดไปเด้อ
Happy birthday to you Happy birthday to you ร้องจะลูก Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ครั้ง Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
Happy Birthday เนาะ
เอาไปเลย
ไหนเปิดไฟหน่อยไหมเฮ้ยเปิด
ไป
เอาเปิดไฟทีนี้
อ้าว
เปิดโอ
อวยพร
้ อะ
มาเร็วมาเร็ว
เอาอันใหม่มาเปล่า
มีดปาดเค้กไปไหนปะที
เบะ
มา
ง่ายขอบคุณค่ะ
พัดลมเป่าไปแล้ว พัดลมมันเป่า
อามิน
พัดลมมันเป่า
เข้ามาเป่า
โอ้โอ้ปิดพัดลม
ปิดพัดลมหน่อยค่ะ
น้องพันธุ์รู้จักความตอนนี้ต่อไป
เออ
ขอให้น้องวันใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแ
เมื่อเว้าได้เด้อ เมื่อเว้าได้
แ
รง
เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ
มน
แล้วเด้อ
ไม่เจ็บไม่ป่วยเด้อ
หายโรคหายภัยเติบใหญ่เป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
เป่าเลยเป่าเลย
เป่าเป่า
อาเปล่า
อามินก็เข้าไป
อาเปล่าแล้วลูก
มินไปเป่าไปลูกไปไปช่วยพี่เพื่อนใหม่เป่าเร็ว
เป่า
เป่าเร็วเป่าเร็วเอามินน้อยเป่าแล้วลูก
หนึ่งสองสาม
เป่าไม่ลึก
เป่าเลยค่ะ
เป่าไม่ลึก เป่ามาเพ้อ
มินเป่าเลย
มินเป่าไหมลูก
เออเป่าเลยมินน้อย
มินเป่าเลยค่ะ
เป่าไหมเป่าเลยถ้าจะเป่าน่ะ โอ้
ตบมือตบมือ
แล้วค่อยมากินเค้ก และอีกอย่างลุงแสมแทมแจกข้าวหุงให้กับน้อง
ว้าว
โอ้ยใครจะเอาก่อนเพื่อนมา
เข้าแถวเลยลูกไป
เข้าแถวให้ป้าปานแจกเลย
อามินตัวเล็ก
ปาน
มาก่อนเร็ว
ปานเอามาอันนั้นเธอน่ะ
เป็นตะลึงนะ
ลุกขึ้นมา
ไปเลยยืนเข้าแถวเลยค่ะ
ให้แกน
ขอบคุณค่ะด้วยลูก
ไอ้แกน
ไปลูกไป
ของเด็กน้อย
ไปเลยพี่แกนน้องแกนไปเลย
ป้าถือไว้เถอะนั่นนะ ครับ
อันนี้เด้อันนี้บอกคนเลยยัง
แกนแกน
แกนก็ยืนอยู่นั่นเด้
แกน
มีเห็นฮอตแกน
ว่าอยู่
พี่ชิล่ะพี่ชิไปยัง
พี่
พี่ชิได้แล้วเหรอ
เหลือของน้องขวัญกับใครอีกคนนึง
มา
รถได้ยังอยู่นี่
มาพี่ป้า
อ๋อเหลือของน้ำอิง
เกิดมันเหยียบเค้กเนาะ
อาชีพฝากให้น้ำอิงได้ไหม ฝากให้น้ำอิง
อยากรู้ไหมเมื่อกี้กูเหยียบอะไร
เอาไป
แล้วมึงอยากรู้ไหมกูเหยียบอะไร
ไปไป
เหยียบหัวขี้หมา
มาพบ ไปเดี๋ยวผัดกินเค้ก
มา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 ปาดเค้กมาปาดเค้กเอาเค้กออกเอาเทียนออก
เค้กผ่าอีก
มียำมีขนมด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้แม่พี่จะต้องให้ก็ได้
หนาวไหมลูก
ขี้หมา
โอ้ไม่หนาว
กันเลยนะ
ลายเดียวกันกับเสื้อเลยบอกโอ้
กันหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้
หนาวสองคืนแล้ว
อืม
คืนนี้ก็ล่มคืนนี้ก็ละล่ม
จากที่หนาวที่เบิดฝนเถอะ ก้อยแห้งเราได้ย่างข้าวย่างน้ำเกี่ยวข้าว
แห้งพอดี ค่อยมีตัด
บาลามีแต่ตันเลยปะป่านฮะมันมีแห้งมันเตะบ่
แม่น้ำบ่
ปาดเค้กเลย
นี่กับป้าเจ้าจ๋าเธอ
ปาดใส่จานเล็ก
โอ้มีพลาสติกด้วย
โอ้ย
ค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้น้องวันใหม่นะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ครอบครัวก็อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนนะคะ แข็งแรงโตวันโตคืนเป็นผู้ใหญ่ ในวันหน้านะคะ